มือทองบ้านบารมีสวัสดีครับสวัสดีห้าร้อยยี่สิบสองท่านด้วยครับสวัสดีครับ อ่ะ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็วันนี้นะครับวันนี้แนทมีเรื่องดีๆมานำเสนอทุกคนนะครับอย่างที่ทุกคนถามมาอย่างต่อเนื่องนะครับในเรื่องเสื้อของด้อมบ้านไหนอินตรานะครับผมหลังจากที่ตอนนี้เสื้อของพระเอกโอป้าน้องนุกกฤษดาเนี่ยเขาได้ปล่อยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็จะเป็นสวัสดีพี่เอ๋ด้วยนะครับก็จะเป็นเสื้อของด้อมบ้านไหนอินตรานะครับผมก็เดี๋ยวจะมาจำหน่ายเสื้อด้อมบ้านไหนอินตรากันนะครับก่อนที่จะจำหน่ายนะครับหรือว่าจะให้กดรหัสเพื่อเป็นการสั่งซื้อสินค้านะครับผมจะบอกท่านผู้ชมก่อนว่าสินค้านี้จะเป็นสินค้าที่เหมือนกันตรงที่ว่าจะ pre-order นะครับผมอาจจะวันนี้พอสั่งเสร็จปุ๊บเข้าระบบชำระเงินเสร็จสับปุ๊บจากนั้นจะต้องขอเวลา หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับเป็นการทำสินค้านะครับผมเป็นการ pre-order นะครับแต่จะให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับได้ดูแบบนะครับเปิดสั่งและจะเปิดจองนะครับเป็นจำนวนสาม สามรอบเท่านั้นนะครับสามรอบเท่านั้นนะครับผมสามรอบเท่านั้นและจบนะครับเพื่อเสื้อตัวนี้ครับเป็นเสื้อแฟนคลับของด้อมบ้านไหนอินตานะครับใครที่อยากจะใครที่เป็น เอฟ ซี ของแนทนะครับใครที่เป็น เอฟ ซี ของพระเอกรุ่งฟ้า เอฟ ซี ของแนทดี้นะครับถ้าอยากจะใส่อยากให้ใส่มาพร้อมๆกันในวันที่มาดูลิเกนะครับไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็ตามขอเห็นเสื้อสีน้ำเงินสวยๆที่เขียนว่าด้อมบ้านไหนอินตาอย่างสวยอย่างชัดเจนพร้อมๆกันเลยนะครับอยากเห็นแบบนั้นอย่างเช่นกรณีงานวิสิตว้าวที่จะถึงนี้ตอนนี้บัตรจำหน่ายแล้วเพราะฉะนั้นโอป้าเขาก็ปล่อยเสื้อแล้วตอนนี้ก็ถึงคิวของพ่อหนานหรือแดดดี้ที่ต้องปล่อยเสื้อของแดดดี้บ้างนะครับก็อยากเห็นแฟนคลับ เอฟ ซี ใส่สีน้ำเงินสวยๆเลยอ่ะมาดูตัวตัวต้นแบบก่อนว่าที่ท่านจะได้ใส่เสื้ออันนี้คือต้นแบบที่ชัดเจนว่าเสื้อออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับนี่ครับอันนี้คือตัวเสื้อนะครับด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือด้านหน้าของเสื้อนะครับด้านหน้าเสื้อจะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหน้าของเสื้อจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าของเสื้อบ้องบ้านไหนอินตาจะเป็นแบบนี้นะครับผมและด้านหลังจะเขียนอย่างชัดเจนครับด้อมบ้านหนานอินตราครับ จะเป็นแบบนี้นะครับของแดดดี้นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับตัวเสื้อข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นรูปของหนานอินตานะครับผมนี่ครับ ลายจะเป็นอย่างนี้เลยลายสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมเสื้อของหนานอินตรานะครับลายสวยอย่างนี้เลยนะครับผมนะครับและข้างหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเสื้อสีน้ำเงินนะครับผมนะครับรับรองว่าเท่และดีอย่างแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวจะบอกให้วิธีการกด ซี เอฟ นะครับนับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับใครรักพระเอกรุ่งฟ้าใครอยากที่จะสนับสนุนของผมพระเอกรุ่งฟ้านะครับมาเริ่มต้นกันเลยนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะจ๊ะ นะครับถ้าหากแม้ว่าใครใส่ไซส์ M นะครับให้พิมพ์ว่า จุดเริ่มต้นนะครับเราจะมีตั้งแต่ไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สาม เอ็กซ์ แอล นะครับใครที่ใส่ไซส์ M ไอ้ใส่ไซส์ S ให้พิมพ์ว่า เอส หนึ่ง นะครับแล้วมันจะดูดเข้าระบบทันที เอ็ม หนึ่ง จะดูดเข้าระบบทันทีนะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง แอล หนึ่ง เรียกว่า เอส หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง แอล หนึ่ง เอ็กซ์ แอล หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล หนึ่ง แล้วก็ สาม เอ็กซ์ แอล หนึ่ง อันนี้คือที่ท่านต้องพิมพ์นะครับถ้าท่านต้องการนะครับผมนะครับอ่ะแล้วก็สองถ้าหากแม้ต้องการมากกว่าหนึ่งตัวถ้าหากแม้ต้องการมากกว่าหนึ่งตัวให้พิมพ์ว่าเช่นถ้าใส่ไซส์ S ก็ให้พิมพ์ว่า เอส หนึ่ง เท่ากับสองระบบจะดูดเข้าไปนะครับเป็นท่านได้ได้สองตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวจะบอกวิธีการสั่งให้ดูนะครับผมสวัสดีแปดร้อยกว่าท่านด้วยนะครับผม